ในหมู่บ้านริมน้ำอันเงียบสงบ นายมั่งมี พ่อหม้ายผู้มั่งคั่ง และเป็นที่นับหน้าถือตา ได้ตัดสินใจเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ครั้งใหม่กับอรทัย หญิงสาวเรียบร้อยจากต่างถิ่น ผู้มีรอยยิ้มที่อ่อนหวาน และแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ เธอเข้ามาด้วยความรักและความหวังที่จะสร้างครอบครัวอบอุ่นกับนายมั่งมี และพร้อมที่จะเป็นแม่ที่ดีให้กับลูกชายวัยรุ่นทั้งสองของเขา ต้นวัย 16 ปีผู้เก็บกดและช่างสังเกต และไผ่วัย 14 ปีผู้มีจิตใจอ่อนโยนและขี้กลัว ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต อรทัยก้าวเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่น และกิริยาที่ดูธรรมชาติ เธอใช้เวลาทำความรู้จักคนในบ้านอย่างค่อยเป็นค่อยไป เธอเข้าหาต้นและไผ่ด้วยความจริงใจ เธอไม่เพียงเอาอกเอาใจต้นและไผ่เป็นพิเศษ แต่ยังชอบหาของขวัญมาให้ และชวนคุยเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนฝูง หรือแม้แต่เรื่องของความฝันในอนาคตของพวกเขาอย่างเป็นกันเอง ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกว่าเธอเป็นที่พึ่งได้ เธอทำขนมอร่อยๆ เตรียมอาหารโปรดไว้ให้ และเลือกซื้อเสื้อผ้าที่ทันสมัยให้ด้วยตัวเอง ภาพลักษณ์ของอรทัยในสายตามั่งมี คือหญิงสาวผู้เพียบพร้อม อรทัยเธอช่างดีกับลูกของฉันเหลือเกิน ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมีคนที่เข้าใจและเข้าถึงพวกเขาได้เท่าเธอ นายมั่งมีเอ่ยชมภรรยาใหม่ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความไว้วางใจ ซึ่งทำให้เขาแทบไม่เหลือพื้นที่ไว้ในใจสำหรับความสงสัยเลยแม้แต่น้อย อรทัยก็รักนายมั่งมีสุดหัวใจเช่นกัน เธอตั้งใจจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น และมีความสุขกับเขาอย่างแท้จริง เธอดูแลมั่งมีและลูกๆอย่างดีเท่าที่จะทำได้ ความรักที่เธอมีให้กับนายมั่งมีนั้นบริสุทธิ์และปราศจากเล่ห์เหลี่ยมใดๆ เธอมีความสุขกับการได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ และคิดว่าชีวิตของเธอกำลังจะลงตัวอย่างที่ฝันไว้ เวลาผ่านไปไม่นาน นายมั่งมีเริ่มป่วยลง ด้วยโรคประจำตัวที่รุมเร้าทำให้ร่างกายทรุดหนักลงทุกวัน อาการป่วยของนายมั่งมีเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จนต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา อรทัยทุ่มเทดูแลนายมั่งมีอย่างไม่ย่อท้อ เธอเฝ้าป้อนน้ำป้อนยา เช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้า และดูแลอย่างไม่ห่าง แม้จะเหนื่อยล้าเพียงใด เธอก็ยังคงยิ้มสู้ เธอเคยพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันรักเขา ฉันจะดูแลเขาเท่าที่ฉันจะทำได้ แต่เมื่ออาการป่วยของนายมั่งมีทรุดลงหนัก จนแทบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และทำให้อรทัยต้องดูแลนายมั่งมีอย่างหนักหน่วง ต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน อรทัยเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวและแบกรับภาระหนักเกินไป ความเหนื่อยล้า ความเบื่อหน่าย และความกดดันเริ่มกัดกินหัวใจของอรทัย เธอเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเธอต้องผูกพันธนาการกับการดูแลผู้ป่วย ความสดใสในตัวเธอก็ลดลงไปทุกที รอยยิ้มที่เคยมีให้กับนายมั่งมีและลูกๆ ก็เริ่มจางหายไป ในเวลาเดียวกัน ความคิดเรื่องสมบัติและทรัพย์สินของนายมั่งมีก็เริ่มเข้ามาในหัวของเธอ จากความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่สุขสบายร่วมกับนายมั่งมี ตอนนี้ความคิดเหล่านั้นเริ่มบิดเบี้ยวกลายเป็นความโลภที่อยากจะได้สมบัติไว้แต่เพียงผู้เดียว ความคิดที่ว่าถ้าคุณมั่งมีไม่อยู่แล้ว ทรัพย์สินทั้งหมดก็จะตกเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว เริ่มครอบงำจิตใจอรทัยอย่างช้าๆ เธอเริ่มมองดูทรัพย์สินเงินทองของนายมั่งมีด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ความจริงใจที่เคยมีเริ่มถูกแทนที่ด้วยความทะเยอทะยาน เธอเริ่มแสดงท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเจน เธอไม่สนใจดูแลนายมั่งมีเหมือนเมื่อก่อน ปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพัง ไม่ดูแลเรื่องอาหารการกิน ไม่เช็ดตัว หรือป้อนยาให้กับนายมั่งมีเลย เธอออกไปเที่ยวเตร่กับเพื่อนฝูงบ่อยขึ้น และอ้างว่าไปทำธุระสำคัญ หรือไปพบญาติที่อยู่ห่างไกล ทั้งที่จริงแล้ว เธอไปใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยกับคนอื่นๆ เธอไม่เคยแม้แต่จะกลับมาเช็คอาการของนายมั่งมีเลยด้วยซ้ำ ในระหว่างนั้น มั่งมีก็เริ่มโมโหและหงุดหงิดมากขึ้น ด้วยอาการที่ป่วยหนักและความคิดถึงอรทัย จึงเริ่มใช้อารมณ์ด่าทอลูกชายของเขาเสียหายหาย รุนแรงมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาไล่ลูกของเขาออกจากบ้านไป ต้นและไผ่ต้องร่อนเร่พเนจร ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากในข้างนอก จนกระทั่งได้รับความช่วยเหลือจากป้ามี หญิงชราที่เปิดบ้านเป็นสถานสงเคราะห์เล็กๆ สำหรับเด็กเร่ร่อนและยากไร้ ท่านมองเห็นความดีงาม และความขยันหมั่นเพียรในตัวเด็กกำพร้าทั้งสอง ท่านสอนให้พวกเขารู้จักทำมาหากิน สอนวิชาความรู้เพิ่มเติม อบรมสั่งสอนเด็กให้เป็นคนดี ให้รู้จักการให้อภัย ต้นและไผ่เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มที่ขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์ มีความกตัญญู พวกเขาเรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยตัวเองอย่างอดทนและมุ่งมั่น โดยไผ่ได้เรียนรู้ด้านการค้า ส่วนต้นก็ได้เรียนรู้เรื่องการช่างการฝีมือ จนพวกเขาสามารถสร้างรายได้ เลี้ยงชีพได้อย่างมั่นคง วันเวลาผ่านไปหลายปี ต้นและไผ่ตัดสินใจย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง ที่นั่นต้นได้พบกับฟ้า หญิงสาวใจดีที่มีความเข้าใจ และยอมรับอดีตของเขา ทั้งคู่แต่งงานกันและสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ในขณะที่ไผ่ก็มีหน้าที่การงานที่ดีและใช้ชีวิตมั่นคงเช่นกัน พวกเขาทั้งสองไม่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านริมน้ำนั้นอีกเลย และพวกเขาก็ได้สร้างชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์ และมีความสุขในที่ห่างไกล วันหนึ่ง นายมั่งมีเริ่มมีอาการทรุดหนักจนลุกไม่ขึ้น เขาต้องการใครสักคนมาดูแล ป้อนน้ำ ป้อนยา แต่กลับไม่มีใครอยู่เลย อรทัยยังคงกลับไปเที่ยวเตร่กับเพื่อนตั้งแต่เช้าตรู่เช่นเคย เขารู้สึกเสียใจอย่างที่สุด เชื่อใจคนผิด และขับไล่ลูกชายที่รักออกจากบ้านไป เขารู้สึกบาปที่ทำร้ายลูกแท้ๆของตัวเอง เพราะผู้หญิงคนเดียวที่ตอนนี้เขาเริ่มเห็นธาตุแท้ของเธอแล้ว ความรู้สึกผิดและความอ้างว้างกัดกินหัวใจของเขา จนแทบจะไม่มีแรงหายใจ เขานอนร้องไห้ลำพัง เรียกหาแต่ชื่อลูกทั้งสองที่เขาเคยขับไล่ไป ในที่สุดนายมั่งมีก็ได้เสียชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครอยู่ข้างกายในวาระสุดท้ายของชีวิต อรทัยไม่แม้แต่จะมาจัดงานศพให้นายมั่งมีอย่างสมเกียรติ หรือไว้ทุกข์อย่างที่สมควรจะทำ เธอแทบจะถอนหายใจแบบโล่งอก เมื่อรู้ว่านายมั่งมีจากไปแล้ว เธอรีบกลับมาจัดการมรดกและทรัพย์สินทั้งหมด เธอขายบ้านที่มี ขายที่ดินและกิจการต่างๆอย่างรวดเร็ว โดยอ้างกับคนรู้จักว่า เนี่ยคือประสงค์สุดท้ายของคุณมั่งมีเขา เพื่อที่จะนำเงินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และสนองความต้องการของตัวเอง ข่าวการเสียชีวิตของนายมั่งมีไปถึงหูของต้นและไผ่ที่อยู่ในเมืองใหญ่ แม้จะเคยถูกพ่อไล่ออกจากบ้าน แต่ด้วยจิตใจที่มีความกตัญญู ต้นและไผ่ตัดสินใจกลับมาเพื่อจัดงานศพของพ่อให้อย่างสมเกียรติ พวกเขาเดินทางกลับมายังหมู่บ้านริมน้ำที่คุ้นเคย และพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปมาก บ้านของพ่อที่เคยอบอุ่นกลับเงียบเหงาและว่างเปล่า มีเพียงอรทัยที่กำลังเร่งรัดการขายทรัพย์สินทั้งหมด เมื่อจัดงานศพของพ่อเรียบร้อยแล้ว ต้นและไผ่ก็ตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ของตน และไม่หวนกลับมายังบ้านเก่าอีกเลย หลังจากที่อรทัยขายที่ดินและบ้านได้ทั้งหมด เธอก็หอบเงินก้อนโตไปอาศัยอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด เธอคิดว่าญาติจะให้ที่พักพิงอย่างดี และเธอจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่แล้วจิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภก็เริ่มก่อตัวเป็นความหวาดระแวง เธอเริ่มกลัวว่าญาติจะรู้ว่าเธอมีเงินมากมาย และจะมาหลอกเอาเงินไปจากเธอ ความโลภที่ครอบงำเธอมาตลอด กลับกลายเป็นความระแวงที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอเฝ้าระแวงทุกการกระทำของญาติ ความสัมพันธ์ที่เคยดีก็เริ่มคลอนแคลง เพราะความหวาดระแวงของอรทัย เธอไม่เคยรู้สึกปลอดภัยกับเงินที่อยู่ในมือเลยแม้แต่วินาทีเดียว แล้ววันหนึ่ง ญาติของอรทัยเริ่มประสบปัญหาการเงินอย่างหนัก จึงมาขอความช่วยเหลือและยืมเงินจากอรทัย ในวินาทีนั้น ความโลภและกลัวการสูญเสียเข้าครอบงำอรทัยอย่างสมบูรณ์ อรทัยปฏิเสธอย่างแข็งขัน เธอไม่ยอมให้เงินแม้แต่บาทเดียว เพราะกลัวว่าเงินของเธอจะหายไป และด้วยความหวาดระแวงอย่างสุดขีด ว่าญาติจะพยายามฉกฉวยเงินทั้งหมด อรทัยจึงหอบเงินทั้งหมดที่ได้มาจากการขายทรัพย์สินของนายมั่งมี หนีออกจากบ้านญาติไปโดยไม่ติดต่อกลับมาอีกเลย อรทัยเดินทางอย่างไม่มีจุดหมาย ใช้ชีวิตไปวันๆ เงินที่หามาได้โดยไม่ชอบธรรม โดยไม่รู้เลยว่าการกระทำครั้งนี้ได้ปิดประตูทุกบานในชีวิตของเธอแล้ว อรทัยใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญในช่วงเวลาหนึ่ง เที่ยวเตร่ไปวันๆกับผู้ชายคนใหม่ไปเรื่อยๆ ที่เข้ามาหลงไหลในความงามและเงินทองของเธอ เธอไม่สนใจสิ่งใดอีกต่อไป เธอใช้เงินทองที่ได้มาจากขายทรัพย์สิน ไปปรนเปรอความสุขของตัวเองอย่างเต็มที่ คิดว่าชีวิตนี้จะมีความสุขไปตลอดกาล เธอจัดปาร์ตี้หรูหราทุกคืน ใช้ชีวิตในคฤหาสน์หรูหราที่เช่าอยู่ และซื้อของฟุ่มเฟือยสารพัด แต่ความสุขที่ได้มาด้วยวิธีที่ไม่ชอบธรรมนั้นก็ไม่มีความยั่งยืน ผู้ชายที่อรทัยคบหาก็ไม่ใช่คนดี พวกเขาเข้ามาเพื่อหวังเงินทอง เมื่อเงินทองของอรทัยเริ่มร่อยหรอ ผู้ชายเหล่านั้นก็เริ่มตีตัวออกห่าง บางคนก็ขโมยเงินและทรัพย์สินของมีค่าของเธอไป บางคนก็หลอกให้เธอลงทุนในธุรกิจที่ไม่มีอยู่จริง และสุดท้ายก็หอบเงินหนีหายไป อรทัยเริ่มไม่มีเงินใช้จ่าย สุดท้ายเธอก็กลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว ต้องเร่ร่อนพเนจร ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีใครเหลียวแล และไม่มีใครจำเธอได้อีกต่อไป วันหนึ่งอรทัยในสภาพที่ซอมซ่อ ไร้ที่พึ่ง และไร้เงินทอง เดินผ่านบ้านที่เคยเป็นของนายมั่งมี แต่บ้านหลังนั้นถูกขายและเปลี่ยนมือไปนานแล้ว เธอเห็นภาพบ้านเก่าที่เคยอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีใครจำเธอได้อีกแล้ว เธอรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจ ความเดียวดายและความว่างเปล่าเข้ากัดกินจิตใจ เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำลงไปนั้น ได้รับผลกรรมตอบสนองกลับมาอย่างสาสม ไม่มีใครอยู่ข้างกายเธอในยามยาก อรทัยใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายอย่างโดดเดี่ยวและยากลำบาก เธอต้องอาศัยอยู่ตามถนน ขอทานประทังชีวิต และไม่มีใครจำเธอได้อีกต่อไป ไม่มีใครสนใจใยดี ความโลภที่ครอบงำจิตใจของเธอได้นำพาเธอไปสู่จุดจบที่น่าสมเพชและไร้ค่า นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความโลภและการเห็นแก่ตัว สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของคนเราจนกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้ แม้จะเคยมีความดีงามอยู่ในจิตใจบ้าง แต่เมื่อกิเลสเข้าครอบงำ ชีวิตก็อาจพบกับจุดจบที่น่าเศร้าและโดดเดี่ยว